สวัสดีครับทุกคน3 วิของจริงเพราะว่าจะไปแล้วเพิ่งเลิกซ้อมนะคะเดี๋ยวพ่อจะมารับแล้ว ทุกคน มางาน นี้กันไหม คือ3 วิเหรอทันไหมไม่ทันแล้วบ๊ายบายทุกคน ลาเล่น กดบัตรทูช็อตแล้วเย้ คือเหลือเวลาให้ทุกคนออกไลฟ์ไปกดบัตรทูช็อตอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เกินไป30 วิแล้วเฮ้ยคือไล่หนูเหรอหนูจะไปแล้วเนี่ย มาเจอกันแป๊บเดียวเอง คือหนูเพิ่งเลิกซ้อมน่ะ แบตจะหมดอีกแล้ว <laughs> ร้องไห้ทำไม อุ้ย เสียงใครอะ รับไม่ได้อะ เป็นอะไรไม่เป็นอะไรค่ะหนูแค่มีน้ำมูกเฉยๆหนูทำไมถึงเป็นไม่รู้อะอยู่ดีก็เป็น จะไปแล้วจะไปแล้วแต่ว่า มาทักทาย เพราะวันนี้แต่งหน้า คิดถึงเหมือนกันทุกคน เฮ้ยเหมือนร้องไห้เลยอะ
อย่าร้องเอมี่ อย่าร้องเพลงเศร้า
คิดถึงเลยไม่ได้อยู่ในโลกจริงเปล่า เดี๋ยวว้าไปวันเสาร์เลยใช่ไหมมาเร็วทุกคน ภูมิแพ้กรุงเทพค่ะ ชอบชาชาชา
Yes.
ฮะ ฮะ
เพี้ยตบไง
ยังไงนะอะไรนะ ชาชาชาตาบวม กี่โมงคืออ๋อหนูไม่ได้ตาบวมทุกคนหนูตาชั้นเดียว หนูแค่ตาชั้นเดียวบัวลอยเหรอหมายถึงบัวลอยไข่หวานหรือเปล่าคงไม่ใช่บัวลอยคาราบาวหรอกใช่ไหมเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยพี่มารินหนูต้องเป็นอะไรอ่ะอ้าวแล้วพี่มาริน
ชาชาชา
คือหนูต้องเป็นอะไรทุกคน
เล่นชาชาชาได้หน่อยเล่นชาชาชาได้หน่อย
เฮ้ยเร็วดราม่าเร็วดราม่า ชาชาชา
อะไรฉันชอบชาชาชา
ชอบชาชาชา
ต้องตบด้วยมี่ต้องพูดคำนั้นออกมา
พี่มารินหาทำอีกแล้ว คือทุกคนหนูดูเหมือนคนร้องไห้เหรอ พี่มารินแกล้งหนูอะทุกคน
พี่ไม่ได้แกล้งนะคะ พี่เรียกว่า รักน้องเอมมี่ที่สุดแล้ว
แต่ตาดูบวมจริงๆเฮ้ยจริงปะ
เอมมี่จะร้องไห้คิดถึงพี่เหรอ
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าหนู
ทำไมอะ
ตาบวมเหรอ
ไม่
ก็ไม่
ทำไมเนาะ ตาพี่บอกอีกดูนะพี่
เอานะ <laughs>
โอ๊ยปวดหัว
ชอบจังเลยค่ะจังหวะช่าช่าช่า
เจ็บมาก
<laughs> โอ้หนูตีไม่แรงเลยด้วยซ้ำอ่ะขอบคุณครับ คือหนูตีไม่แรงเลยด้วยซ้ำ ช่าช่าช่า
<laughs>
เดี๋ยวไปจัดการมารีนทำน้องเอมมี่ได้ไง
โอ้โห ใครกันแน่ที่โดนกระทำ ไปดูนะคะ ย้อนกลับไปดูค่ะ
อุ้ยอยากถ่ายรายการนั้นแล้วว่า
เว้ย ถูกต้อง อันนี้ spoil มาก
อันนั้นรายการนั้นนะอยากถ่ายแล้วว่าทุกคนไม่เขารู้อยู่แล้วว่าจะมีคอนเทนต์ไง
spoil สุด spoil
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับข้าวปั้นนะคะอุ้ยหิวเลยมีแต่ข้าวปั้นอร่อยอร่อย
เฮ้ย เขาเป็นอะไร
มารีนไหนแกล้งน้องเอมี่
ตกลงว่า
เน่บอกว่าไทยมีดื้อให้พายมีขโมย พายมีข้อมูลอะไรหนูไม่เคยจะดื้อหรอกใช่ไหม ใช่ไหมตอบ ตอบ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 
ไม่เสียงดังมากเลยค่ะทุกคน เอมมี่ดื้อมากเลยค่ะ
หนูน่ารัก
เอมมี่เสียงดังจนหนูทนไม่ไหวแล้ว
โหที่ได้รางวัลฮาโลวีน
เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นสิ เดี๋ยวเรา we don't talk about Bruno เราจะไม่พูดถึงมัน แล้วเราจะไม่พูดถึงมันนะคะ
เอมมี่พี่รักเอมมี่นะ
ของ
ทำไมเอมมี่ไม่รักพี่เลยอ่ะโอ๊ยทุกคนหนูก็ หนูก็โดนกระทำมาตลอดเลย
ช่วยด้วย
โอ๊ย ทุกคนค่ะคือหนูอะ หนูอยากจะพูดมาตั้งนานแล้วแต่ว่า
ไม่ต้องฟังแล้ว เม็ดเยอะอ่ะเม็ดเยอะ มารินเป็นอะไร เป็นบ้า อ๋อ <laughs> ทุกคนหนูโดนแกล้งตอนนี้หนูนั่งไม่ได้เต็มตูดเพราะว่าพี่มารินมาแย่งหนูนั่งเก้าอี้
แค่นั้นแค่นี้ก็ไม่ได้ คือเป็นพี่จริงหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้นะนี่
เรารักกัน ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ อุ้ยลืมเลยก็ไม่เห็น
อยากตายไหม มารินการแสดง
ถูกค่ะเรเบการแสดง
เนี่ยเออ ขี่คอเลย โอ๊ยพี่มารินลวนลามหนู
หนูเป็นใครคะ
เป็นคนช่วย
ก็จริงครับ น้องเอ็มไม่ลวนลามหนู ก็จริงครับ นี่คือตัวตนที่แท้จริง เป็นอะไรคะ เป็นคนสวย แรงจัดอะไร โอ้โห เขาเรียกว่า
บอ
เล่นกับน้องสาว ใครลูกพี่นี่ลูกหนู
มาทำอะไรลูกนี่มารีนทำอะไรลูกนี่
มารีนมาทำอะไรมาอีกแล้ว คน พี่ดูเหงาเกินไหนมี่
ก็ไม่เหงานะมาขี่หลังหนูอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้มี่ลุกได้ไงตกลงข้างหลัง อย่าลุกเลย ยังอยากใช้ชีวิตอยู่
ตีนคนสวย ทุกคนหนู โดนลวนลาม
ไม่เช็ดหน้าให้พี่หน่อยพี่ขี้เกียจเช็ดหน้า
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
โอ้โหเกือบแตก
ทุกคนหนูโดนพี่มารินขี่หลัง
กี่หลังเนี่ย ถูกต้องถูกต้อง
โดนลวนลามอะไร
ไปละ
ไม่
มันเมื่อยตูน
อย่าพูดค่ะ
อุ๊ยพูดไม่เพราะ มันเมื่อยอะไรอ่ะ ต้นเอ้ยก้น
ต้นรถเป็นไรอะ
เมื่อยก้น
ต้นรถเป็นไรอะ
งำงำทำไมคิ้วดูไม่มีเลย
ก็ไม่มี
ก็ไปย้อมสีคิ้วมา
มันก็ไปย้อมทำไมล่ะน่ารักแล้วน่ารักที่สุดเลยครับ
ขับอ้วน
มาอ้วน
งาเบฟ
เอาไว้เรียกใคร
ยังไม่มีคนนั้นให้เรียก
ก็เห็นเรียกอยู่ทุกวัน
ก็เรียกทุกคนว่าอ้วน
ก็เห็นเรียกทุกคน
<laughs> จบ
ก็เห็นว่าคุยกับคนนู้นคนนี้
ว่า
อ๋อมีอยู่คนเดียว
คนไหน
มีหลายคนไม่ต้องมาถามเลย
คุยกับทุกคน
ก็คุณถามว่าคุณมีหลายคน
คุยกับทุกคน
อ๋อ
แบบเดียวกันหมดเลยใช่ไหมน้องเอ็ม ใช่ไหมครับเตงไอ้อ้วนหืม
หนูไม่อยากเป็นหนึ่งในอ้วนของพี่
อ้วน
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เมื่อไหร่พ่อจะมารับเนาะ
ทำไมอ่ะไม่อยากอยู่กับพี่แล้วหรอ
กลัว
ห้องเดียวฉัน
วิแต่พี่มาริน ทำความสะอาดห้องน้ำบ่อย
หรอก็ไม่ปล่อยนะ
บ่อย
ขอบคุณนะ
เอ้า
สรุปไฟมันดับจะให้ทำอะไรนะ
ฮะ
ให้เขาซ่อมมันก็ติดแล้วนะ ไอ้อ้วน มันติดแล้วไปอ่ะ
เออทำไมมันติดแล้วอ่ะ
ก็ไม่ต้องละ ไม่รู้ สรุปสักวันหนึ่งเราอะตูม
พี่เคยปลูกเห็ดในห้องน้ำ
ไม่ได้ด่าน้องอ้วนนะทุกคนเป็นคำเรียกน่ารักน่ารักใช่ไหมอ้วน
ไม่พี่มารินด่าหนู
อย่างหนูอ้วนแล้วอย่างพี่เรียกว่าอะไร
พี่มารินชอบขึ้นห้องตอนตี 4ถ้าปล่อยหนูนอนอยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ ก็ชั้นสองมันฟินนี่นะ
มีใคร
อยู่กับเออะอยู่กับเจลลี่
แล้วก็คนนั้น
ฮะคนไหน
ฮะ
กลับบ้านค่ะคนนั้นค่ะ
พ่อหนูโทรมาแล้วหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ทำไมไม่ดูดีใจอ่ะ
ฮะเปล่าไปแล้วทุกคน
เย่มาก ไปแล้ว
เนี่ยมือคนร้องทุกคนแคปหน้าจอ
ร้องด้วยเดี๋ยวโดนหาว่ามันทำไร
เอ้า
ร้องด้วยไปเลย นับ
พี่ยิ้มอะไรอ่ะ
ตามคนร้องไห้เลยอะ
นะพี่ต้องทำหน้าดุ
เนี่ยแล้วคนโดนแคปด่า
แคปต่อแล้วบอก ทำไมน้องพี่ต้องแกล้งน้องด้วย
สุดแทงเลยนี่
บ๊ายบายทุกคน
แล้วคือพ่อโทรมาแล้วก็ไม่รับอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกขอลุกก่อน
ก็เนี่ยจะมากดบ๊ายบายแล้วเนี่ยกดบ๊ายบาย
ขอลุกก่อน กดบ๊ายบายตุ๊ด
บ๊ายบายกดทูช็อตด้วยใช่ไหมปิดพีวันนี้ใช่ไหมคะขายสิขาย
ทูช็อตอีกเวลา22 นาทีเท่านั้นถ้าเกิดพี่ไม่กดคืนนี้พี่ก็จะ
ผิด
ขอโทษ
ถูกแล้ว
ถ้าไม่กดวันนี้
<laughs> เห็นไหม
ขอโทษค่ะ ถ้าไม่ได้กดแบบนี้จะอดถ่ายรูปคู่กับน้องเอมี่แบบนี้นะคะ
โอ้อันนี้ก็เกินไป
ล้อเล่นนะ
ถ่ายยังไงคะถ่ายยังไง
พระกสิกา
บังหมดเลย มันมีอยู่สองฟอง
กระดูกนังกึบกับอะไรขนาดนั้นนะ ยังไม่แก่เลย
เจอกันทุกรอบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
จะได้ไม่ซ้ำไง
อ่า
จำสูตรไม่ได้
อืมเพราะว่า member หน้าไม่ซ้ำ
ฮะฮะ ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
ไอ้วัน
bye bye ทุกคน กลับบ้านเร็ว bye bye หนูไม่อยู่กับคนที่แกล้งหนูหรอก
ใครคะ
ไม่รู้ แถวนี้แหละอุ้ย bye bye ซ้อมจนจะเป็น นางฟ้าแล้ว bye bye ทุกคนพูดอะไรอะ